ทั้งบันเทิงไทยบันเทิงต่างประเทศนะคะ ดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียวค่ะ เอาล่ะข่าวแรกวันนี้เราไปที่ประเด็นร้อนของวงการภาพยนตร์ไทยนะคะ กับหนังเรื่องอาบัติที่ถูกสั่งห้ามฉาย เดี๋ยวไปติดตามเรื่องนี้กับพี่แป๋วภัทรวีกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ประเด็นร้อนในวงการบันเทิงวันนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากภาพยนตร์เรื่องอาบัติถูกกระทรวงวัฒนธรรม สั่งห้ามฉายในราชอาณาจักรไทย หลังมีการปล่อยภาพตัวอย่างหนังเรื่องอาบัติผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ เมื่อช่วงกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมา ก็จุดชนวนให้องค์กรที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา ห้า องค์กร รวมตัวกันยื่นหนังสือถึงกระทรวงวัฒนธรรม ขอให้ทบทวนเนื้อหาหนังดังกล่าวว่าไม่เหมาะสม หรือมีการหมิ่นและไม่เคารพพระพุทธศาสนาอย่างชัดเจน แต่เรื่องก็เงียบหายไปกระทั่งเมื่อวานนี้ ก่อนที่จะเปิดฉายหนังรอบสื่อมวลชนเพียงแค่หนึ่งวัน กระทรวงวัฒนธรรมก็มีมติฟ้าผ่าสั่งห้ามฉายหนังเรื่องอาบัติในราชอาณาจักรไทย เนื่องจากมีเนื้อหาไม่เหมาะสม สี่ ประการได้แก่ ปรากฏภาพสามเณรเสพของมึนเมา สามเณรใช้ความรุนแรง พูดและมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับสีกา และไม่เคารพต่อพระพุทธรูป เดิมทีหนังเรื่องนี้มีกำหนดเข้าฉายวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ งานนี้ค่ายสหมงคลฟิล์มผู้สร้างจึงต้องประกาศเลื่อนฉายออกไปแบบไม่มีกำหนด ทั้งที่เสียงบประมาณในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ไปแล้วไม่น้อย ปรัชญาปิ่นแก้วผู้อำนวยการสร้างหนังอาบัติเผยว่า ที่ผ่านมาหนังเรื่องนาคปรกที่เขานั่งแท่นควบคุมงานสร้างก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน แต่ยังได้เข้าฉายในเรท สิบแปด บวก
ถ้าเรารู้สึกว่าเรื่องนี้จงใจทำลาย แม้กระทั่งนิดเดียวผมก็ยังไม่ยอม ไปทำลายนิดเดียวหรือไปพูดทิ้งไว้ให้ โดยไม่มีคำตอบให้สังคมนั่นเองแล้วก็แล้วก็ผมก็ผมไม่เห็นด้วย แล้วเรื่องนี้ ปลอดภัยมากครับดูดูแล้วผมว่าได้ปัญญาด้วยในแง่ของภาพและเนื้อหาที่ดูแล้วอาจจะตกใจผมว่านาคปกแรงกว่านี้ด้วยซ้ำตอนนั้นเรายังได้เรทสิบแปดแล้วก็คงพยายาม ปรับปรุงเท่าที่เราจะทำได้แล้วก็เอาไปให้คณะกรรมการด้านลองพิจารณาใหม่ครับ
ขณะที่นายขจรศักดิ์พุทธานุภาพประธานคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวีดิทัศน์คณะที่ ห้า เผยว่า ถ้าหนังเรื่องนี้มีฉากที่ไม่เหมาะสมแค่ สองสาม ฉาก ก็พอจะให้แก้ไขตัดทอนภาพได้ แต่ทั้งเรื่องแสดงถึงพฤติกรรมด้านลบของพระสงฆ์หากตัดทอนไปจะกระทบต่อเนื้อหาของเรื่อง จึงจำเป็นต้องสั่งห้ามฉาย พร้อมย้ำชัดว่าคณะกรรมการสั่งเด็ดขาดห้ามเผยแพร่ จึงไม่ต้องตัดต่อหนังมาใหม่ เพื่อให้คณะกรรมการพิจารณาอีกครั้งหนทางเดียวที่ทางผู้สร้างหนังจะทำได้ก็คือ ยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการภาพยนตร์และวีดิทัศน์แห่งชาติ คณะใหญ่ภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่รับแจ้งคำสั่ง ซึ่งหากยังไม่พ้นโทษแบนก็สามารถยื่นคำร้องต่อศาลปกครองเพื่อขอให้เพิกถอนมติคณะกรรมการได้
มันเป็นภาพของการแสดงพฤติกรรมทางลบของพระสงฆ์รู้สึกของการขาดความเคารพขาดขาดความคารวะ แล้วที่ที่สำคัญคือมันกระเทือนต่อ วัตรปฏิบัติของสงฆ์ที่ดีๆอ่ะโอ้โหอันนี้มันก็จะเกิดการถกเถียงเกิดการแตกแยกในสังคมนำมาซึ่งความไม่สงบได้ในเรื่องของศาสนาเนี่ยไม่แตะต้องได้ก็ดีการสร้างสรรค์นี่คือสร้างก็สู่อะไรครับความดีความงามความจริงนะครับการตีแผ่บางอย่างเพื่อจะไปสู่ จุดนั้นเนี่ยนะฮะทุกอย่างมันจะต้องเริ่มด้วยบวกทั้งนั้นน่ะ
ก่อนหน้านี้หนังไทยถูกควบคุมโดยพระราชบัญญัติภาพยนตร์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งมีระบบเซ็นเซอร์เหล่าคนทำหนังจึงรวมตัวกันเคลื่อนไหวเรียกร้องให้มีระบบการจัดเรทหนังเหมือนต่างประเทศ ในที่สุดจึงกลายเป็นพระราชบัญญัติภาพยนตร์และวีดิทัศน์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งนำมาสู่การจัดเรทหนังที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยกำหนดเรทหนังเป็น เจ็ด ประเภทได้แก่ เรทสอเสือ หมายถึงหนังที่ส่งเสริมการเรียนรู้และควรส่งเสริมให้ดู เรททอทหาร หนังที่เหมาะสมกับผู้ดูทั่วไป เรทนสิบสามบวก หนังที่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบสาม ปีขึ้นไป เรทนสิบห้าบวก เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป เรทนสิบแปดบวก เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป เรทชอยี่สิบบวก ห้ามผู้มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีดูต้องมีการตรวจบัตรประชาชน ซึ่งทั้งหกเรทจะมีสัญลักษณ์อย่างที่เห็น ส่วนเรทสุดท้ายคือ หนังที่ห้ามเผยแพร่ในราชอาณาจักร อันนี้จะไม่มีสัญลักษณ์ค่ะ ซึ่งก็คือหนังที่มีเนื้อหาที่กระทบกระเทือนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ หรือสาระสำคัญของเรื่องเป็นการเหยียดหยาม หรือนำความเสื่อมเสียมาสู่ศาสนา หรือไม่เคารพต่อปูชนียบุคคล ปูชนียสถาน หรือปูชนียวัตถุ หรือเป็นหนังที่ก่อให้เกิดความแตกความสามัคคีระหว่างคนในชาติ หนังที่กระทบกระเทือนต่อสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศ หนังที่มีสาระสำคัญเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ และหนังที่มีฉากการมีเพศสัมพันธ์ที่เห็นอวัยวะเพศ ซึ่งที่ผ่านมามีหนังไทยถูกห้ามฉายในราชอาณาจักรมาแล้วถึง ห้า เรื่องได้แก่ ทองปาน หนังตีแผ่ความเดือดร้อนของเกษตรกรหลังการสร้างเขื่อน คนกราบหมา หนังตลกร้ายเกี่ยวกับลัทธิที่ผู้คนพากันกราบไหว้สุนัข แสงศตวรรษ เรื่องราวของแพทย์หญิงในโรงพยาบาลชนบท และแพทย์ทหารหนุ่มในโรงพยาบาลในเมือง Insect in the Backyard หนังสะท้อนชีวิตเพศที่สาม และเชคสเปียร์ต้องตาย เรื่องของขุนนางที่ล้มกษัตริย์และสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นกษัตริย์แทน เราก็ต้องมาจับตาดูกันต่อไปนะคะว่าบทสรุปของหนังเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร
และทางล่าสุดนะคะ ทางผู้กำกับของหนังเรื่องอาบัตินะคะ ฝนคณิษฐา แล้วก็ปรัชญาปิ่นแก้วโปรดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้นะคะ ก็บอกว่าจะกลับไปตัดต่อหนังใหม่นะคะแล้วก็จะยื่นให้ทางคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์และวีดิทัศน์ได้พิจารณากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่หนังเรื่องอาบัติจะได้เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ได้ค่ะ